แล้วผมนี่เลยช่องจนแชนแนล
เสียงถามกลับ ตอบรับ
เดี๋ยวผมจะมาเล่น
ก็เลยใช้กุญแจสำรองเนี่ยเปิดห้องเข้าไปดู
อืม กระบอกนะกันนะครับผม
ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วฮะ คาดว่าผู้ตายเนี่ยความแปลกคืออะไรรู้ไหม
เป็นเกม
ผู้ตายเนี่ยเข้ามาห้องพักนี่แหละ
นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วผู้ตายอ่ะเป็นคนเอางูเห่ามาด้วย
พกมาเอง
พกงูเห่ามาก็คือใส่กระเป๋าสัมภาระมา
และเราจะมา
ก็อาจจะเกิดความคึกคะนองถ่ายคลิปเล่นกับงูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
ดูกันนะครับ ว่ามัน จะเป็นไง
เขาเขาบอกว่าถ่ายถ่ายเพราะว่าบางที
ในยุคนี้
ในมือถือมันรูป
มาดิ
คลิป
เนี่ย นี่โอ้
นั่นแหละที่ฉันอยากจะเห็น
คือสัตว์เลี้ยงเขาหรือเปล่าพี่หนุ่ม
คือมีคลิปเล่นกับงูจนถูกฉกอ่ะ แล้วก็พิษงูอ่ะมันก็ซึมเข้าร่างกายโดยตัวเองก็ไม่นึกว่าพิษงูนั้นอ่ะมันอันตรายถึงชีวิต
งูเห่า
เออ ว่าตัวเองเล่นกับงูแต่ก็โดนงูกัดนะ
ก็ใช่ไง
แต่งูมันจะค่อยๆเขาบอกว่าคนที่โดนงูกัดคือต้องพยายามปลุกให้ตื่นตลอดเวลา
แล้วเราจะเข้าแมปอะไรดีนะครับ
แล้วมันก็แล้วแต่งูแต่ละชนิด ด้วย
Twin Tower เลยกัน
มันก็จะเข้าหัวใจบางทีมันก็ไปทำให้
<laughs>
อวัยวะอื่น
คุณก็รู้ว่ามันชื่อแบบนั้น
แต่คือตัวเองเนี่ยเอางูเห่ามาเล่นเองเพราะอะไรหลังจากที่ดูคลิปทั้งหลายเขามีคลิปเล่นกับงูเห่าจริงๆ
ตัวฉันเกลียดพวกแอปแบบนี้มาก
ไม่แต่ประเด็นคือแล้วใครจะเอาออก แต่มันอยู่ในถุงแล้ว
ไม่แต่มันอยู่ในถุงแล้ว
เย้ Twin Tower
หมอ
ใช่
แปลว่าก็คือตอนนั้นยังไม่เป็นอะไรก็คงคิดว่า ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่มันจะมันอาจจะชาชาถูกต้องไม่รู้คนคนที่โดนงูกัดไม่รู้
นี่นี่นี่
ไม่แต่ว่าเขาต้องรู้สิว่างูเห่ามันคืองูที่พิษร้ายแรงแบบเบอร์ต้นน่ะ
แต่บางทีคนก็ไม่รู้เพราะว่า
จริงเหรอพี่
บางทีมันอาจจะปืนมันก็ยังเจ็บถูกต้องไหมแต่อันนี้มือมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บมากมันชาหรือเปล่าอันนี้คือ
ไม่คือมันไม่ต้องรอรู้สึกเจ็บก็ได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้ไงว่างูเห่างูจงอางคืองูมีพิษอันตรายถึงชีวิตเนี่ยมันเราก็ได้ยิน
แล้วถ้างั้นเขาจะพกมาเหรอ
เขาไปเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาหรือเปล่าหรือเขาไปเอามาจากไหนเราก็ตอบไม่ได้เรื่องนี้
เออ ไม่เขาจะพกมาเหรอ เออเขาคงคิดว่ามันเชื่องหรือเปล่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาจะพกมาเหรอหรือจะคิดว่าเขาฆ่าตัวตายก็ไม่ใช่เพราะว่าก็ไปเปิดมือถือดูอ่ะปรากฏมันยังมีคลิปที่เขาเล่นกับงูอยู่อ่ะ
ใช่ หรือเขาอาจจะคิดว่าเขารีดพิษงูออกไปแล้วหรือยังไง
อ่ะเป็นไปได้อ่ะ
แล้ว
อืม
ตามกรรมการเป็นไปได้
ดูสภาพแล้วน่าจะหนึ่งล้านบาท
เป็นไปได้เป็นไปได้หมดเลยหนึ่งอาจจะคิดว่างูอ่ะเชื่องอ่ะถ้าสมมติ
แล้วไอ้นี่เหรอ
ไม่ฉกหรอกหรืองูกัดจริงอาจจะไม่เป็นอันตรายหรอกถูกต้องป่ะเพราะว่าตอนกัดมันอาจจะแบบเอาเขี้ยวๆกัดไปก็จบ
ตามจริงผมไม่อยากจะติดเหลืองหรอก
แต่คนเนี้ยเขาก็คงไม่รู้ว่าพิษมันสามารถเข้าสู่หัวใจมันสามารถทำให้เราตายได้สอง
แต่ผมจะใช้ Clash Dummy
คิดว่ารีดพิษงูออกหมดแล้ว
หรือเปล่า
เป็นไปได้หรือเปล่าก็คือหรือบางทีไอ้สมการที่บอกว่าเวลางูกัดก็รีดดูดดูดพิษออกอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หรือเปล่า
ได้ครับเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
สาม ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
ของเขาเองแล้ว
เออ
ไม่ได้คิดว่ามันจะฉกหรืออะไรยังไง
เข้าไปเข้าไป
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทุกคนว่างูเห่าอันตรายนะคะงูเห่างูจงอางงูมีพิษทั้งหลายเนี่ย
เอาแล้วมีตัวนึงติดเข้าไปอ่ะ
คุณจะเลี้ยงก็แล้วแต่คุณก็ต้องมีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยตัวเองด้วยเพราะว่ามันไม่รู้ว่ คุณจะโดนกัดเมื่อไหร่แล้วคือถ้าสมมุติต่อให้คุณเลี้ยงถ้าโดนงูมีพิษกัดหาหมอนะคะ
มันจับได้ไง
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาได้เข้าตรวจสอบนะฮะเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบรายละเอียด
มันจับได้ไงโดยที่มันไม่มีชีวิต
อืม
แล้วก็ได้ฝากศพไว้ที่หน่วยกู้ภัยแล้วส่วนงูเขามอบให้โรงพยาบาลไปพิสูจน์ต่อไป
ฮะ เขาต้องเอาไปเช็คไงคะเพราะว่ากัด
เออ
เช็คว่าเหมือนงูตัวเดียวกันไหมหรืออะไรโดยปกติแล้วเวลา
ก็ไปชันสูตรศพ
แต่มันตายแล้วเหรอ งูยังอยู่ตายเมื่อกี้นี้
ไปดีกว่า
ก็ยังอยู่ในถุงนะ
โอ้ย มันไม่น่าไงคือ มันไม่น่าตายด้วยอะไรแบบนี้เลย น่าเสียดาย
เนาะ
มันไม่ควรเกิดขึ้นใช้คำนี้แล้วกัน
ไม่คนคนเราอ่ะมันจะ มันจะแบบว่า
สมมตินะสมมติสมมติว่าถ้าเกิดไม่มีชีวิตที่ที่ว่าส่งให้เพื่อนแบบเหมือนเล่นกับงูก็คิดว่าเอาตรงอาจคิดว่าทำร้ายตัวเองหรือเปล่า
เออตั้งใจก่อเหตุ
ก็เลยแอบซื้องูมาเพื่อไปทำร้ายตัวเอง
เออเพื่อก่อเหตุเหมือนคลีโอพัตราเหรอ
เอออะไรประมาณนี้
ไม่แต่มีคนเลี้ยงงูเยอะนะ
งูมันเลี้ยงงูพิษได้นะพี่
อืม
มันมีแต่มันน้อย
มันดูเหมือนมันจะไม่ตายนะ
มันน้อยแต่ถามว่าขณะเดียวกันเขาก็เข้ารู้วิธีเหมือนกันนะ
ถ้ามันจะถือได้ไงโดยที่มันไม่มีชีวิตรอดอยู่แล้ว
หลายคนจะสงสัยว่า เปิดห้องพัก
และเกรโซด้วย
แล้วเอางูเข้าไปไว้ตรงไหน ก็ส่วนใหญ่บางทีไม่เห็นบางทีคนที่ดูเขาก็ไปปลูกป่าไว้อะเพื่อให้มันออกยาก
เอาเกรโซ
อืม
เกรโซหายไปไหนอะ
หรือ ถึงแบบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วหรือว่าจะซื้องูมาทำเสร็จงูเห่า
โอ้เขามีครัวให้ทำเหรอพี่
โอ้
มาแบบว่า นี่ไง
แล้วเราก็ไม่มีอะไรที่จะให้ดูแล้วนะครับ
ว่าไปคุณผู้ชมเอาไปดูเรื่องของทุเรียนสักนิดนึงนะคะหลายคนถามว่าเมื่อไหร่ทุเรียนจะราคาลงมาแล้วฉันสามารถซื้อได้ปรากฏว่าชุมชนเตาผิง
งั้นก็จบเป็น ฮะ เพียงเท่านี้นะครับ
สงขลาค่ะเขามีการรวบรวมทุเรียนกันมาจากหลายพื้นที่เลยแหละคนแน่น
ขอบคุณครับ บาย